สวัสดีทุกคนผู้รักเทคโนโลยียานยนต์ทางทหารทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักโลกของเครื่องจักรพลังสูง ยานเกราะยุคใหม่และอุปกรณ์ทางทหารที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆวันนี้เราจะพาทุกคนสู่การรีวิวและเจาะลึกหนึ่งในยานเกราะล้อยุคใหม่ล่าสุดของปี 2026 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสมรภูมิในยุคอนาคตนั่นคือ Black Widow Spider 8x8 ยานเกราะล้อยุคที่มาพร้อมโครงสร้างล้ำสมัย เทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่ระบบควบคุมอัจฉริยะและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อมที่ยากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ลาดชันพื้นที่ลุยน้ำหรือแม้แต่สภาพรบที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามรูปแบบใหม่ Black Widow Spider 8x8 ถูกออกแบบมาให้เป็นยานเกราะที่ผสานความคล่องตัวความแข็งแกร่งและพลังไฟที่ทรงพลังในคันเดียว ตัวรถถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างที่มีความทนทานสูงโดยใช้วัสดุเกรดทหารที่สามารถต้านทานแรงระเบิด การยิงของกระสุนหนักและแรงกระแทกจากอาวุธยุคใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม ชื่อของมันถูกตั้งตามลักษณะความคล่องตัวและความดุดันเหมือนแมงมุมแม่ไม้ดำ ทำให้ภาพรวมของยานเกราะนี้สะท้อนความน่าเกรงขามและความพร้อมในการรบเหนือระดับ เริ่มที่ด้านการออกแบบภายนอกตัวรถมีโครงสร้างที่ล้ำสมัยและมีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งด้วยรูปแบบเกราะทรงเหลี่ยมที่ช่วยสะท้อนแรงปะทะและลดการเจาะทะลุของกระสุน เกราะถูกจัดวางแบบหลายชั้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือ แถมยังมีการเสริมส่วนสำคัญที่ป้องกันทั้งการโจมตีจากด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังทุกล้อทั้ง 8 ล้อมีระบบกันสะเทือนอิสระที่ช่วยให้รถวิ่งได้อย่างมั่นคงแม้บนพื้นผิวขรุขระหรือระเบิดด้านข้าง นอกจากนี้ยังสามารถปรับความสูงของช่วงล่างได้ตามสถานการณ์การใช้งาน ซึ่งช่วยให้ลดโอกาสโดนตรวจจับและเพิ่มความคล่องตัวในการลุยพื้นที่ทุรกันดาร ด้านพลังงานและระบบขับเคลื่อน Black Widow Spider มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงบิดอย่างมหาศาล สามารถเร่งความเร็วบนถนนเรียบได้อย่างรวดเร็ว และยังมีระบบควบคุมการลื่นไถลแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้ขับผ่านหิมะ โคลนหรือทรายได้อย่างง่ายดาย ความเร็วสูงสุดของมันสามารถไต่ไปได้ถึงระดับที่ยานเกราะล้อควรทำได้ในภารกิจรบยุคใหม่ แถมยังสามารถวิ่งต่อได้แม้ล้อบางส่วนจะได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์รบจริง ในส่วนของอาวุธยานเกราะคันนี้ถูกติดตั้งระบบป้อมปืนอเนกประสงค์ยุคใหม่ที่สามารถติดตั้งปืนใหญ่หรือปืนกลอัตโนมัติได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับรูปแบบภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจคุ้มกันปฏิบัติการจู่โจมสนับสนุนภาคพื้นดินหรือภารกิจลาดตระเวนป้อมปืนสามารถหมุนได้รอบทิศทางและมีความแม่นยำสูงด้วยระบบเล็งแบบเสริมภาพและเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนช่วยให้สามารถมองเห็นศัตรูในพื้นที่มืดหรือในควันหนาทึบได้อย่างชัดเจน ระบบเล็งยังเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ประมวลผลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยวิเคราะห์เป้าหมายและคำนวณวิถีกระสุนเพื่อความแม่นยำที่สุด ด้านระบบป้องกันภัย Black Widow Spider ติดตั้งระบบป้องกันการยิงจากอาวุธนำวิถี ระบบตรวจจับเลเซอร์ ระบบสัญญาณเตือนภัยรอบคัน และระบบป้องกันการลอบโจมตีด้วยอาวุธปัจจุบันแบบครบชุด รวมถึงแผงเกราะเสริมที่สามารถเพิ่มความหนาและการป้องกันได้ตามภารกิจที่ต้องปฏิบัติ นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยควันพรางตัวที่สามารถทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการตรวจพบการล็อกเป้าจากศัตรู ช่วยให้ยานยนต์สามารถเปลี่ยนตำแหน่งหรือถอยออกจากแนวโจมตีได้ทันเวลา เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารก็พบกับความทันสมัยและความสะดวกสบายที่ถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ห้องควบคุมมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ยุทธศาสตร์สถานะระบบยานเกราะสถานะอาวุธหรือความเสี่ยงจากภัยภายนอกทุกอย่างถูกเชื่อมด้วยระบบเครือข่ายยุคใหม่ที่ช่วยให้ลูกเรือสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีปุ่มปรับโหมดการขับตามสถานการณ์ เช่นโหมดความเร็วสูงโหมดลุยอุปสรรคหรือโหมดเงียบเพื่อลดเสียงระหว่างภารกิจที่ต้องการความลับสูง พื้นที่โดยสารด้านหลังรองรับพลทหารได้หลายคน พร้อมระบบกันสะเทือนภายในที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากภายนอกเพื่อให้พลทหารสามารถ